สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางช่อง YouTube และ Facebook นะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวการจัดส่งคันนี้เลยค่ะ แทรกเตอร์ยันมา EF494T นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับอุปกรณ์ชุดดันดินหน้าและผานพรวนใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะจะส่งไปที่จังหวัดตากนะคะอำเภอแม่สอดนะคะ จังหวัดตากนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองไว้ หาไว้ไปใช้งานนะคะ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ โทร 0946022291 นะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หรือทางหน้าเพจ Facebook เราได้เลยค่ะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ คันนี้สวยๆเดิมๆเลยค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มาดูสินค้าเองได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ